หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ก็พยายามเนาะจะเก็บให้หมดทุกประเด็น เกี่ยวกับละครเรื่องเกมรักในเงาลวงของน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ในตอนจบนั้นนะคะ ก็ยังไม่ทิ้งลวดลายของความเป็นซีรีส์จีนนะคะ ก็คือจะเร่งๆนิดหนึ่งเนาะตอนจบ <laughs> มันก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรก็รวดรวดรวดไปหมดเลยนะคะ ม่านสุดท้ายของละครเรื่องนี้ก็ปิดแล้วนั่นเองค่ะทำให้ผู้ชมก็ทั้งรู้สึกแบบจบแล้วเหรอนะคะ ละครมีความเฉียบคมเป็นพิเศษ มีการหักมุม มีการพลิกผันอย่างรวดเร็วด้วย โดยเฉพาะในช่วงนะคะ บทละครของครึ่งแรกของเรื่อง พวกเราจะรู้สึกว่าโอ้โหพล็อตเรื่องมันมีความเกินความคาดหมายนะคะจากละครแนวไอดอลทั่วๆไป จริงๆเราก็เดาๆว่ามันน่าจะเป็นแนวละครน้ำเน่าแบบที่เคยดูมานั่นแหละแต่ก็ตั้งใจจะดู เพราะว่าจะสนับสนุนผลงานของน้องจ้าวลู่ซือนั่นเอง เพราะว่าจ้าวลู่ซือของพวกเรากำลังเผชิญหน้านะคะกับสิ่งที่เรียกว่า อยู่ภายใต้สัญญาอีก 4 ปีนะคะกับทางเอเจนซี่ซึ่งหยุดให้การป้อนทรัพยากรกับจ้าวลู่ซือแล้วอะไรเงี้ยไม่รู้น้องจะมีเวทีไหนได้ออกอีกนะคะหลังจากนี้แต่ว่านะคะพอ on air แล้วเพื่อนๆค่ะสุดยอดเลยนะคะทำลายคำว่าบทละครอ่อมๆแบบละครน้ำเน่าเนี่ยไม่มีเลยค่ะมันมีความตึงเครียดนะคะแต่เมื่อมีความกระตือรือร้นของพวกเราที่อยากจะดูต่อคือมันมีความน่าสนใจแล้วมันก็ real มากเลยมันเป็นเรื่องราวที่มีจริงๆในสังคมนะคะก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะฝังใจไม่รู้ลืมนะคะของเหล่าบรรดาผู้ชมหลายๆท่านกันเลยทีเดียวค่ะในตอนจบนั้นนะคะจะบอกว่ามีความสุขไหมโดยภาพรวมแล้วมีความสุขทุกคนมีทางออกเป็นของตัวเองแต่ถามว่ามันมีบางอย่างที่ไม่มีความสุขไหมก็คือในช่วงปรับตัวแรกๆก็ต้องไม่มีความสุขอยู่แล้วนะคะก็คืออย่างพวกที่ต้องผิดหวังกับความรักไม่ว่าจะเป็นหลินเทาไม่ว่าจะเป็นฟางเล่ยอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาจะเริ่มต้นด้วยความไม่สบายใจก่อนแต่เรื่องแบบนี้การเวลาช่วยได้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปไกลแล้วนะคะหลินเทากลับบ้านนอกไปทำงานที่ชนบทเหมือนเมืองชนบทเหมือนเดิมส่วนทางด้านของฟางเล่ยไปอยู่ไกลถึงอีกฟากโลกหนึ่งก็คือไปอยู่อังกฤษนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอย่างหลินเทาเนี่ยเป็นผู้ชายเนาะเป็นตัวละครที่เดี๋ยวแอดหวานจะทำคอนเทนต์เกี่ยวเขากับเขาคอนเทนต์หนึ่งเพราะว่าเป็นตัวละครที่แอดหวานเนี่ยด่านะคะด่าสลับกับชมแล้วก็ด่าอีก <laughs> ด่าชมด่านะคะก็รู้สึกว่าก็คงจะมีมิติดีงั้นเดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้อยู่สักคอนเทนต์หนึ่งนะคะหลินเทาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตในคราบของการปลอมตัวเสแสร้งมายาวนานเช่นเดียวกันผู้ชายคนนี้เป็นคนเสแสร้งนะคะคือเหมือนกับเสิ่นฮ่าวหมิงในช่วงแรกเลยค่ะแต่ในที่สุดแล้วนะคะอะไรที่ปลอมมันก็ไม่มีวันที่จะจริงค่ะเขาก็โดนกระชากหน้ากากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาในช่วง ของปลายเรื่องนั่นเองนะคะ คือเขานั้นมารับตำแหน่งเนาะฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของเหยียนอี้ฟังก็คือกิจการเสื้อผ้าของทางกลุ่มนางเอกเนี่ย แล้วเขาก็ปกปิดเจตนารมณ์ของตนเองอย่างยาวนานเลยนะคะ เขาทั้งปลอมแปลงบัญชีฉ้อโกงเงินกู้นี่คือสิ่งที่เขาได้แบบบอกกับเฉียวหลินแล้วก็ขู่ด้วยว่าถ้านะเฉียวหลินไม่เลิกกับอีอี้หมิงแล้วไปกับเขาเนี่ยก็คือแน่นอนว่าคนที่จะได้รับผลกระทบทางด้านกฎหมายก็คือซูเหยียนซึ่งเป็นน้องสาวของเฉียวหลินนั่นเองนะคะ ส่วนเฉียวหลินเองก็เป็นผู้หญิงที่ก็รักน้องเนาะแล้วก็รักกลุ่มเพื่อนๆด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยมีฉากแบบ เนาะละครมากเลยนะคะ นางก็พยายามหลบเลี่ยงคุณหมออีอี้หมิงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะการหลอกลวงของหลินเทานั้นก็ล้มเหลวนะคะ เขาก็ต้อง bye bye จากเมืองจิงโจวต้องออกไปจากที่นี่โดยสิ้นหวังค่ะ เพราะฉะนั้นชายผู้เคยหมกมุ่นอยู่กับการอ้างสิทธิ์ว่าเขานั้นโอ้โหเป็นคนที่จะต้องแต่งงานกับเฉียวหลิน เฉียวหลินเป็นของเขาอะไรเนี่ย ก็ได้เปิดเผยด้านที่เลวร้ายที่สุดของเขาออกมานะคะ เมื่อความจริงปรากฏค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีการรับโทษทางด้านกฎหมายเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นแค่เหมือนกับ แค่หลอกว่าปลอมแปลงอะไรประมาณนี้คือพูดให้คนอื่นกลัวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆถ้าถามว่าจะเอาผิดได้ไหมก็คงจะได้ แต่มันก็คงจะยุ่งยากเนาะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยๆไปแล้วกัน เพราะเขาก็ออกจากชีวิตไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็เขาก็ต้องเสียใจอย่างแน่นอนนะ จากนั้นโครงเรื่องนะคะของทางซูเหยียนนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ได้รับการแบบพัฒนาจนกระทั่งได้ตอนจบอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าในที่สุดคุณยายนั้นได้มาจิงโจวแล้วค่ะทำให้นางเอกของเรานั้นก็ได้รู้สึกแบบเออดีเนาะคุณยายมาอยู่ที่นี่แล้วอะไรแล้ว แต่ว่าต้องให้เกียรตินะคะคุณยายเพราะว่าคุณยายนั้นตัดสินใจเองว่า เธอไม่คุ้นเคยกับเมืองใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วเธอก็อยากจะไปอยู่เนาะกับท่ามกลางธรรมชาติไปอยู่เงียบสงบในบ้านนอกอะไรเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามก็หลานๆก็เป็นห่วงว่าคุณยายจะไปอยู่จิงโจวคนเดียวได้อย่างไร ซึ่งณจุดนี้นะคะ ก็ทำให้พ่อแม่นะคะที่แท้จริงโดยเฉพาะพ่อที่แท้จริงของซูเหยียนนั้นก็แบบoffer ตัวเองคือประมาณว่าเดี๋ยวเขาจะยกเลิกกิจการเนาะที่ทำร้านทำผมมาแล้วก็ไปอยู่ดูแลคุณยายนั่นเองค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็ปลดล็อกทำให้นางเอกของเราเองเนาะความรู้สึกที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่นี่ก็จากที่ตึงมาตลอดทั้งเรื่องก็ให้การนะเข้ามาสู่การให้อภัยเพื่อนๆค่ะ อารมณ์ความเป็นครอบครัวนะคะ ก็เรียกได้ว่าค่อยๆกลับมากลับมาคือมันเป็นละครที่แบบเยียวยาหัวใจเรื่อยๆ ทุกปมมีการเยียวยาขึ้น แล้วก็ทำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของครอบครัวนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะสามารถจะนำแสงสว่างแล้วก็ความอบอุ่นมาสู่ลูกหลานได้ ลูกหลานเนาะก็จะได้แบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานในเมืองใหญ่ เพราะว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผู้อาวุโสอันเป็นที่รักว่าจะไม่มีใครดูแลนะคะ นางเอกของเราก็นะกลับคืนสู่ตระกูลเซินด้วยมีแบบแพ็กเกจพร้อมนะคะ มีลูกชายอายุ 8 ขวบพร้อมๆอย่างเซินห้าวเฉิน ซึ่งเซินห้าวเฉินก็เป็นเด็กที่แบบจริงๆเขาน่ารักนะ แต่ด้วยความที่เขาโดนเลี้ยงมาแบบเขารู้สึกตัวว่าเขาโดนเหมือนไม่ได้รับความสนใจเขาก็เลยที่ผ่านมาค่อนข้างจะเก็บกดนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้มีแม่เลี้ยงอย่างซูเหยียนของพวกเรา ซึ่งก็พร้อมจะให้ความรักนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องไปด้วยดีใช่ไหมล่ะ แล้วจากนั้นนะคะการต่อสู้เรื่องราวของอาชีพการงานนะคะ แล้วก็ connection อะไรต่างๆ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้เรื่องราวเนาะในบริษัททั้งของพระเอกแล้วก็นางเอกนั้นกลายเป็นว่าทั้งคู่มาร่วมงานกันนะคะ <laughs> ร่วมงานกันในพื้นที่ไอโครงการโปรเจกต์ 1137 นั่นเองเพื่อนๆ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างจินต้ากรุ๊ปนะคะ โดยมีพระเอกของเราเป็นผู้นำในโปรเจกต์นี้กับนะคะเหยียนอี้ฟังก็คือกิจการเสื้อผ้าที่เน้นในเรื่องของงาน handmade งานของศิลปะวัฒนธรรมของชาติจีนอะไรเงี้ยก็เข้ามาร่วมกันพัฒนาโปรเจกต์นี้เป็นเหมือนสามีภรรยาที่มาประสบความสำเร็จทั้งในด้านครอบครัว แล้วก็ในด้านอาชีพการงานด้วยนะคะ มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ร่วมมือซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ มุ่งสู่ความสัมพันธ์แบบ win-win ค่ะเพื่อนๆ คือทุกฝ่ายได้ประโยชน์หมดเลยนะคะ บอกแล้วเรื่องนี้มีแต่พลังบวกนะคะ แล้วก็ต่อมาเนาะก็เป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ของเฉียวหลินกับคุณหมออีอี้หมิงนะคะ ก็มาถึงจุดที่ลงเอยกันได้ ก็คือมีฉากแต่งงานในทุ่งดอกไม้พวกเขาเนาะ มีการจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็ทำให้เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ กลายเป็นเรื่องราวครอบครัวอย่างแท้จริงนะคะ ก็คือแต่งงานกันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนทางด้านของเซินเฮ่าหมิงนะคะ กับทางด้านของเซินเฮ่าเฉินก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคงเป็นคู่พ่อลูกกันตลอดกาล เพราะว่าเซินเฮ่าหมิงเลือกที่จะอยู่แบบยังคงแบกความรับผิดชอบในรูปแบบที่เลี้ยงดูลูกคนอื่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามารู้ทีหลังไง เพราะว่าเขาก็ได้เห็นถึงคุณค่าแล้วก็ความอบอุ่นของความสัมพันธ์นี้แล้วก็ทำให้เขานั้นเข้าใจมากขึ้นนะคะ นี่คือจุดที่มันต้องเป็นแบบนี้เพื่อนๆจะเอาเด็กไปทิ้งไว้ไหนล่ะ เลี้ยงมาตั้ง8ปีตั้งแต่เขาแบบเบาะแล้วสุดท้ายมารู้ว่าเขาไม่ใช่ลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จุดนี้ก็มีความเซนซิทีฟมากๆเลยนะ เอาจริงนะคะ เป็นเปราะบาง เป็นจุดเปราะบางนะคะ เพราะว่าความเป็นจริงแบบนี้ถ้าเด็กรู้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกระจกที่มันพร้อมจะแบบมีรอยร้าวเป๊กๆๆๆเลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบซับซ้อนมากๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เด็กรู้หรอก ก็ให้เด็กโตไปแบบสบายใจแบบนี้แหละ เพราะว่า ตัวของเซินห้าวเฉินเองก็ผ่านในเรื่องของความกดดันทางจิตใจมาเยอะนะ ดังนั้นเขาเหมาะที่จะได้รับภูมิคุ้มกันนะคะ จากความรักแล้วก็ความอบอุ่นจากตระกูลเซินเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะ นี่สิ่งที่น่าตกใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือความสัมพันธ์ฉันพี่น้องระหว่างฟางเล่ยกับฟางอี้ค่ะ ฟางอี้นั้นเป็นอดีตแฟนเก่าที่อยู่อังกฤษของทางพระเอกนะคะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็คือเหมือนกับแบบคือ พอพี่น้องคู่นี้ได้คุยกันใช่ไหมก็คือแบบเราก็ได้รู้ว่ามีความพยายามใกล้ชิดทางด้านของเซินห้าวหมิงด้วย แล้วก็ พยายามจะใช้นะคะเซินห้าวเฉิน ซึ่งตัวของฟางเล่ยเองก็รู้ว่าเซินห้าวเฉินไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเซินห้าวหมิง แต่ยังใช้เด็กเพื่อมาเป็นสะพานเชื่อมเผื่อว่าตัวเองนั้นจะได้มีโอกาสเข้าไปแต่งงานเข้าตระกูลเซินนะคะจะได้ไปเป็นแบบสายเลือดแบบยังไงดีน้องสาวของแม่ของเซินห้าวเฉินมาดูแลอะไรแบบนี้ซึ่งฟังเลยนี่ตรรกะความคิดแย่มากเลยนะคะก็สมแล้วที่ซูเหยียนของพวกเราด่าไปนั่นเองค่ะว่าใช้ไม่ได้เลยนะเห็นแก่ตัวสุดๆแต่ก็อย่างที่แอดหวานเน้นอีกทีเนาะฉากนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าแหมตัวละครเซินห้าวหมิงที่ดูฉลาดล้ำเลิศนักสืบอยู่รอบๆตัวรู้ข้อมูลไปหมดเลยมาตกมาตายกับคนใกล้ชิดนะคะแหมโง่จังเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรก็มันเป็นละครเพื่อนๆถูกแต่งบทละครขึ้นมาใหม่นะคะก็เรื่องนี้นะคะมีความชัดเจนแล้วก็คลายปมเรื่องละครจะค่อยๆเผยความจริงออกมานะคะลอกทีละชั้นทีละชั้นไปขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้แต่ละตัวละครได้เผชิญหน้ากับโชคชะตาแล้วก็ทางเลือกของตนเองด้วยนะคะหลังจากจบเรื่องนี้ก็จะแบบเรื่องนี้มันจะมีความเป็นความครอบครัวด้วยเนาะโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีความเกินจริงอยู่บ้างแล้วก็มีความตึงเครียดที่แบบถ้าคนเจอคงขนหัวลุกเหมือนกันนะเพื่อนๆคือมันเป็นเรื่องราวบทละครบทนี้มันเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำนะแล้วก็การหักมุมแล้วก็การพลิกผันมากมายในละครเรื่องนี้ก็เปรียบเสมือนบททดสอบทางอารมณ์ที่ไร้ขีดจำกัดนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ผลักดันทุกคนให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่แบบปรับตัวได้เร็วใครที่เริ่มต้นใหม่ได้เร็วคนนั้นก็จะเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็เป็นผู้ชนะในที่สุดนะคะซึ่งบางครั้งแล้วโชคชะตาเนี่ยถ้าเราพูดถึงถ้าเราเชื่อในเรื่องโชคชะตาบางครั้งแล้วความไร้สาระที่โชคชะตาจัดมาให้เนี่ยก็เป็นบททดสอบเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ทุกคนมีก็คือความซับซ้อนในตัวเรา ความคิดนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าสามัญสำนึกสำนึกได้เร็วหรือช้าความซับซ้อนของธรรมชาติของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นก็บอกแล้วว่าในตอนจบของเรื่องนี้มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบถ้าสมบูรณ์แบบก็คือใครที่ทำชั่วมาก็ต้องได้รับผลกรรมแบบชุบชุบชุบเหลือแต่ทางด้านฝั่งคนดีที่จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่แต่ว่าเรื่องนี้นะคะคือมันแบบจบแบบที่เป็นคนชีวิตคนจริงๆอ่ะก็คือคนที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็มีโอกาสที่จะ คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็คือยังไงดีเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะแล้วก็ดำเนินชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดให้ได้นั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ ดูว่าแอดวานมี content อะไรมาฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับเกมรักในเงาลวงเดี๋ยวเอาอีกสักหนึ่ง content นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่องอื่นๆกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ